สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Entertainment Now วันนี้ท็อปจะพาไปคุยกับภาพยนตร์ไทยหนึ่งเรื่องที่บอกว่าแรงและเร็วมากๆตอนนี้นะครับผมไปคุยกับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious เร็วโหดเหมือนโกรธเธอครับผมตอนนี้อยู่แล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เข้าแก้ว stack อันถนัดมืออยู่ไปหรือเปล่า เปล่า โอเคนะเล่นต่อได้ใช่ปะ you ต้องชนะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ Fast and Furious เร็วโหดเหมือนโกรธเธอคือมันเรื่องราวมันเล่าเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดของเรื่องนี้
สิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในเรื่องอะค่ะมันเหมือนมันโดน exaggerate ให้มันเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่แบบทำยากอย่างเช่นแบบซักผ้าไปจ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าไฟคือสิ่งเล็กๆพวกนี้ที่ทุกคน experience มันเป็นเหมือนอะไรที่พิมว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะบางครั้งเราก็ยุ่งกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็ลืมทำอะไรที่มันอาจจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมว่านั่นคือเหตุผลที่พี่เต๋อเขาอธิบายว่ามันเป็นหนังแอคชั่นเพราะว่าชีวิตเรามันมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากจนมันวุ่นวาย
อืม โปเต้ฮะ character โปเต้เนี่ยตลกหน้าตายมากเลยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของโปเต้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลย
ถือว่าเป็นมีมด้วยความรวดเร็ว
นี่แม่บ้านคนก่อนเหรอ แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยเขาจ้างฉันละ
แฟนคนก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
เราเห็นคนแสดงหนังอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบแนวสวยหล่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้มาแบบ
เออ
อีกแนวหนึ่ง
ตัวเกาในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนัท
ครับ
character ถามก่อนว่ามันไกลตัวนัทไหม
ผมว่าความสนุกของการเล่นเป็นเกาอ่ะมิติมันเยอะครับมันเหมือนแบบไปสุดทุกทางเลยผมว่ามันสนุกตรงที่ว่าเรามีต้องสุดมีมีดราม่ามี part ความสัมพันธ์ที่พี่เต๋อเขานิยามว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเจรจาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เห็นใส่หมวกทั้งเรื่องเลย
คนสงสัยเหมือนกันจริงๆแบบหลายๆซีนที่แบบเอออันนี้เราน่าจะถอดหมวกนะอะไรเงี้ยก็ไม่ถอดไม่รู้ถอดมาอาจจะแบบหัวล้านหมดเลยก็ได้ ตอนแรกอะที่มา cast ก็ยังไม่รู้ว่าต้องต้องเล่นกีฬานี้ด้วยอะไรเงี้ยผมมีเวลาซ้อมประมาณ สามสี่เดือนพอเล่นเรื่อยๆเราก็เริ่มตัดกิจกรรมอื่นออกเหมือนแค่ปรับ routine ให้มันคล้ายๆไอ้เกาอะครับก็คือเล่นแต่แก้วกิน
อืม
junk food กินดึกกินโน่นกินนี่แล้วสุดท้ายไอ้ไอ้ตัว final look ที่เราเห็นกันในหนังมันก็เกิดจากการแค่ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เล่นแต่แก้ว
มาถึงอีกบทหนึ่งบทปอของปริมมี่ครับพูดเร็วมากเร็วเกือบแรปทำการบ้านหนักไหมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
หนักนะคะหนักตรงบทอะค่ะเพราะพิมรู้สึกว่าพิมต้องพูดเร็วพูดไทยคำอังกฤษคำแล้วบางครั้งพอแบบแสดงอะค่ะพิมเหมือนโฟกัสเรื่องเอ่อสคริปต์เยอะมากจนเหมือนบางครั้งพอพิมพูดก็พูดผิดแล้วพี่เต๋อเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มงวดเนาะเขาก็จะไม่ให้เราพูดผิดเลยเขาก็จะให้เราพูดจนกว่าเราจะพูดได้คำนั้นอะ
อืม อืม พูดถึงพี่เต๋อหน่อยที่บอกว่าเป็นผู้กำกับสายเก็บเก็บทุก detail เก็บทุกรายละเอียดการทำงานพี่เต๋อเป็นไงบ้างฮะ
อาการแกเวลาที่เจอซีนดีๆหรือเจอแบบพวก magic moment ที่แกอยากได้แล้วกันนิ้วแกจะเริ่มพันเป็นอย่างนี้ ถ้าปกติอะถ้านิ้วเดียวอ่ะแกจะรู้เลยว่าแบบต้องมีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยแต่เมื่อนิ้วแกเริ่มพันเข้ามาอย่างนี้แล้วเริ่มเป็นจังหวะอย่างนี้แบบใช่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 
เออ
จำได้เลยว่าวันแรกที่ที่ไปออกกองแล้วเหมือนเบรกมันแตกคำแรกที่พี่เต๋อมาพูดกับเราคือแบบโปเต้เราขอโทษจริงๆนะขอโทษคือขอโทษมันสี่รอบอะพี่
แต่ว่าก็เหมือนที่พี่โปเต้พูดมันก็มีซีนหนึ่งที่เป็นกับพี่นัทซ้อมกันมานานมากอะแล้วตอนสุดท้ายเราก็ต้องตัดออกไปเขาก็ขอโทษแบบขอโทษมากๆนะผมขอโทษมากๆเลยนะคะแบบไม่แบบอยากที่จะแบบถ่ายซีนนั้นจริงๆแต่มันเวลาไม่พอจริงๆต้องขอเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอา
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะคุณยาย่าเป็นยังไงบ้างอือหืออ่ะนัดมาเลยอือหือนัด
อืม เขาเป็นเหมือนแบบเป็น A-list ของประเทศเลยเขาร่วมงานกับ partner ที่ที่มีชื่อเสียงเยอะแยะอะไรเงี้ยก็คือตลกเลยแบบเขาแบบ chill มากแบบเดินวันดีคืนนี้ก็เดินมาเหยียบเท้าเงี้ยแบบแล้วก็เดินไปอะไรเงี้ยแบบคืออยากทำอะไรก็ทำจริงบางบางทีผมใส่บ็อกเซอร์กลับด้านเดินมาแบบเอานิ้วเกี่ยวบ็อกเซอร์ผมดึงขึ้น
เฮ้ย
แต่แต่ว่านั่นแหละผมว่าไอ้เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยครับมันทำให้มีความไว้ใจเวลาเป็นซีนดราม่าหรือว่าเป็นซีนที่ต้องอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ย
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แบบ fast fast แบบเร็วเลยฟึบเลย
เร็ว
ขอภาพยนตร์เรื่อง Fast and Love ด้วยครับเรื่องผมก็เธอผมเป็นสถานีทุกคนภาพยนตร์ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนักแสดงทั้งสามท่านจากภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับของรายการ Entertainment Now ครับก่อนจะจากกันไปมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันด้วยนะครับตอนนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสามท่านขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ จากที่เคยมีหน้าร้านหลายๆคนย้ายแพลตฟอร์มไปบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างดีหลายๆคนธุรกิจอยู่รอดมาได้เพราะว่าธุรกิจออนไลน์เลยแหละค่ะ แล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะที่เราจะมีหนึ่งแขกรับเชิญของเราที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ กับการทำธุรกิจในโลกออนไลน์นะคะ สวัสดีมิปุ๋ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีทำอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ อดีตนะคะเป็นข้าราชการมา ยี่สิบเจ็ด ปี เรารู้ราชการมั่นคงมากแต่อย่ามองที่รายรับนะคะ
อืม
มองที่รายเหลือดีกว่าว่าเหลือเท่าไหร่ ถ้าไม่หลอกตัวเองส่วนใหญ่อยู่การกู้
ค่ะ
คือกู้ทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นกู้ระเบิดไม่ได้กู้ <laughs> ทำให้มันชักหน้าไม่ถึงหลังเนอะ
โอ้ ยไม่ไหวค่ะมีกู้ระเบิด ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมองหาค่ะ ตอนแรกก็เป็นแม่ค้าในคราบเครื่องแบบเลย ขายขนมปังกระเพาะปลาขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
อืม
ขายชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ดเลย เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดไปขายของตลาดนัด กว่าจะตั้งร้านมันตอนเย็นน่ะ พอตั้งร้านปั๊บฝนตกโอ้ขายไม่ได้
โอ้โฮ
ทุนหายกำไรหด
เออ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่รอดแล้ว
ค่ะ อืม
ก็เลยบอกหลานสาว หลานสาวบอกอาอาขายของออนไลน์สิ ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยออนไลน์คือทางเลือก มันไม่ใช่ทางรอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ขายก็คิดว่าทุกอย่างบนโลกออนไลน์ขายได้ ทุกอย่างบนโลกออนไลน์ขายดี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ โพสต์ไปมันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ก็มาเจอค่ะ มาเจอคอร์สแปดสิบเก้าบาท
อ
อาจารย์สอนแบืบจับมือทำเลย
ม
มีก็เรียนรู้ลงมือทำนะคะ จนมีรายได้แซงงานประจำ ตัดสินใจลาออกเลยค่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยฉันไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็ฉันไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีด้วยฉันจะเรียนได้เหรอ
เรียนได้ค่ะ เรียนได้ทุกเพศทุกวัยเลย เราเรียนผ่านโปรแกรม Zoom
อืม
นะคะ แล้วเวลาเรียนก็คือ หนึ่งทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งไม่กระทบกับอะไรเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องเจอใคร
ค่ะ
ไม่ต้องเจอโควิด
อา
อยู่ที่บ้านก็เรียนได้ค่ะค่ะ
ค่ะปลอดภัยแน่นอนเนาะ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่รู้จะเริ่มยังไง เริ่มที่คอร์สนี้ก่อนได้เลย
ใช่ค่ะ คอร์สนี้ก่อนได้เลย เพราะฉะนั้นนะทุกคนไม่ว่าทุกอาชีพอะไรตอนนี้ต้องมาปรับกลยุทธ์ในการทำออนไลน์แล้วคันอาคุณนิชาตื่นนอนมายังจับมือถือไหมคะ
อืม อย่างแรกเลยค่ะ
อ่าเข้าห้องน้ำเข้ามือถือไหมคะ
ตลอดเวลาค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นค่ะดีกว่าไหมคะที่จะสร้างรายได้บนมือถือนั่นแหละค่ะจะทำให้เราสามารถมาทันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะค่ะ
แล้วงี้มี่ทำมากี่ปีแล้วคะ แล้วใช้เวลานานไหมกว่า กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จอะค่ะ
สามถึงสี่ ปีแล้ว แต่ตอนนั้นที่ที่ทำนะคะไม่นาน
อื ม อืม
ค่ะก็เป็นเริ่มเป็นเริ่มเป็นค่ะ เพราะมันเหมือนกับคือเราไม่ใช่ว่าเรียนสามวันแล้วจะเป็นทันที แต่ก็สอนจนกว่าจะเป็น
ค่ะ มี่คะ แล้วอย่างงี้คอร์สของเรา สาม วัน แถมอีก สาม วันนี่สอนอะไรบ้างคะมี
วันแรกนะคะ สอนเกี่ยวกับสร้างร้านค้าเลยนะคะ เพจต้องโดน
อา
เพจเป็นเสมือนร้านค้า
ค่ะ
สีต้องโดน คอนเทนต์ต้องได้ ทำยังไงให้คนหยุดปลายนิ้วหาเราไปได้ภายใน หนึ่งจุดเจ็ด วินาที เมื่อเรามีร้านค้าแล้วเราก็จะเป็นการโปรโมทโพสต์แล้วเป็นการเรียกลูกค้ามาแล้วค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
บางทีเราสร้างเพจเสร็จแล้วเนี่ยเราไปโปรโมทเองเนี่ยมันเหมือนเราทำทานให้ Facebook วันที่สามมาดูโมเดลธุรกิจละมาดูสินค้าไหนที่โลกชอบไม่ใช่ที่เราชอบ
ค่ะ อืม อืม
อาจารย์ก็จะเผยเคล็ดลับวิธีการทำตลาดให้ เอาโมเดลเนี้ยไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ เรียน สาม วันแถมอีก สาม วันนะคะ YouTube Marketing TikTok Marketing Line Marketing การตลาดศูนย์บาทค่ะนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้เลยค่ะโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
สาม วันนะคะ แถมอีก สาม วิชาค่ะ YouTube Marketing นะคะ Line Marketing TikTok Marketing ค่ะ ราคาคอร์สปกติแล้วนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาทค่ะ แอส ไอ ที วี สามหกสาม ค่ะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code เลยนะคะ แต่รายการนี้นะคะ มีให้เรียนฟรีร้อยท่านแรกเลยค่ะ
อุ๊ย จริงเหรอคะมี
จริงค่ะ
คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างอะคะมี
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กๆได้เลย
ได้เลยค่ะ
จนผู้ใหญ่วัยเกษียณก็คือได้เลย
โอ้เยอะมากเลยค่ะ ผู้ใหญ่เกษียณที่มีสอนเนี่ยมากที่สุดคือ
ค่ะ
แปดสิบ
อยากให้มีฝากไว้หน่อยสำหรับใครที่ยังลังเล
น้องทิชาคิดว่าเศรษฐีทุกคนเป็นคนขยันไหมคะ
ขยันนะคะมี
และคนขยันทุกคนเป็นเศรษฐีไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าขยันเป็นเรื่องที่ดีค่ะขยันผิดที่
ค่ะ
สิบ ปีไม่รวย มีก็มีคนหนึ่งเนาะขยันมาตลอดชีวิตยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
อืม
เพียงแต่เราเทน้ำออกจากแก้ว แล้วมาเติมรับความรู้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ในสิ่งที่เราไม่เคยทำอย่าหมดศรัทธาในตัวเอง
อืม
อย่าดูถูกตัวเองค่ะ คนอื่นดูถูกเรายังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราดูถูกตัวเอง มีหกห้าสิบสามยังทำได้
ค่ะ
ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
โอเคค่ะมีแล้วโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ ย้ำอีกทีค่ะ
โปรโมชั่นนะคะ สาม วันนะคะ แถมอีก สาม วิชาค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท แอส ไอ ที วี สามหกสาม ค่ะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code เลยนะคะ
ใครที่ลังเลอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ หนึ่งร้อย สายแรกของเรารันไปไวมากจริงๆ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า หก นะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่ แอทไซน์ ที วี สามหกสาม ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือรายการ Entertainment Now นะคะ ที่ชาลาไปพร้อมกับมีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ